ข่าวดีแขวงหลวงผะบางเตรียมพร้อมที่จะเปิดหับหนักท่องเที่ยวแล้วโดวยในปัจจุบันนี้แขวงหลวงผะบางแมนมีการอนามัยสถานทีทองเที่ยวเพื่อที่จะเปิดหับหนักท่องเที่ยวจากในประเทศและต่างประเทศแล้วซึ่งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นแนวใดเฮามาฟังน้ำกันเลยตามการรายงานข่าวของเพจเ่าหยุดเรดิโอ ในเมื่อวันที่เสาสามเดือนพฤจิกปี2 0งพันสเอ็หายหูวา่พาพแนกทะแถลงข่าววัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแขวงหลวงผาบางได้ห่วมกันท่าสีขันบันไดขึ้นพระาธาตุผู้สีเพื่อสางความจบงามและสะอาดงามตาทั้งนี้ก็เพื่อต้อนหับหนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเขามาเที่ยวส้ม ตามสถานที่ท่องเที่ยวของแขวงดวงพระบางก่อนนี้ก็ได้มีการอนามัยสถานที่ท่องเที่ยวทางธรมรมชาติเป็นต้นแมนแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกตาดกวางซี่และถ้ำติ่งเป็นต้นซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อก้าเกียมความพร้อมในการต้อนรับแขกนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศ ก็คือเกี่ยมความพอมในการเปิดประเทศและเปิดเส้นทางรถไฟเล่าจีนที่จะมาถึงอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าข่าวสารทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าแขวงดวงผัาบางอาจจะเป็นแขวงทาอิฐของประเทศเล่าที่จะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศก่อนแขวงอื่นก็เป็นไปได้เพราะว่าตามข่าวแมนเพิ่นนี่จะเปิดประเทศเล่านี้ แมนเพิ่นจะเปิดไปแต่ละแควงแต่ละแขวงจะบอได้เปิดทั้งหมดประเทศซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าแควงห้วงผบางอาจจะเป็นแขวงทําอิฐที่จะได้เปิดต้อนหับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศกับเป็นได้พวกเฮานี่ก็มาถ่าฟังกันโดยสําหรับคลิปนี้ขอยก็มาเพียงเท่านี้ละขอขอบใจมดทุกคนได้ที่เขามาเบิงแล้วไว้เจอกันไหมคลิปหนะ้า